จากนิวยอร์ก รุ่งเช้าพวกเราก็บินต่อไปสู่เมืองบัฟฟาโล ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับพรมแดนของแคนาดาหรือใกล้กับน้ำตกไนแองการา ที่นี่หมอแดงกับหมอเปียกสามีภรรยาซึ่งเป็นญาติกับดรวุฒิได้มารอรับต้อนรับคณะเราไปที่บ้านพักของท่านเพราะว่าคืนนี้หรือที่นี่เราจะต้องพักที่บ้านหมอเปียกกับหมอแดงนี่เอง หมอแดงเห็นเราแล้วบอกว่าแหมนักท่องเที่ยวชุดนี้แต่งตัวดีจังบอกเรียบร้อยจัง เอาไม่อยู่นะอากาศหนาว ท่านก็เลยพาไปที่บ้านเปิดตู้เสื้อผ้าให้เลือกซะว่าจะได้ใช้จะได้กันหนาวได้เราก็ได้พอประทัง ต้องขอขอบคุณหมอแดง จากนั้นช่วงบ่ายท่านก็พาเราไปเที่ยวที่ปาร์คที่สวยงามนั่งรถออกไปอีกหน่อย เป็นบริเวณที่ดอกไม้เปลี่ยนสีต้นไม้เปลี่ยนใบไม้เปลี่ยนสี มีน้ำตกสวยงาม แต่อากาศหนาวจะบอกใคร
Got a black magic woman. Got a black magic woman. I got a black magic woman. She got me so blind I can't see. That she's a black magic woman and she's trying to make a devil out of me.
ที่นี่คือเมืองบัฟฟา
Turn your back on me, baby.
โล
Don't turn your back on me, baby. Don't turn your back on me, baby. Stop messing round with your tree. Don't turn your back on me, baby. You might pick up my magic stick.
บ้านหมอแดงนั้นอยู่บน
Got your spell on me, baby.
เนินเขาเตี้ยๆมีบริเวณกว้าง แล้วก็มีทิวทัศน์
Got your spell on me, baby.
ที่สวยงาม ท่านบอกว่าการซื้อที่ดินหรือบ้านแถวนี้จะต้องแบ่งโซนกัน
Got your spell on me, baby.
ถ้าวิศวกรหรือหมอจะอยู่อีกโซน
Turning my heart into stone.
หนึ่ง ถ้าประชาชนทั่วไปก็จะอยู่อีกโซนหนึ่ง คล้ายๆกับแบ่งเขต ผู้มั่งคั่งและ
I need you so bad,
ผู้ไม่ค่อยมั่งคั่งนั่นเอง
woman, I can't leave you alone.
อันนี้ที่ เห็นก็เป็นบริเวณบ้านของหมอแดงด้านหน้าบ้านบ้าง หลังบ้านบ้างมีกระรอกกระแตเยอะแยะวิวสวยงามมาก พวกเราก็อดที่จะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกเอาไว้ไม่ได้ มื้อเย็นเราก็ทำอาหารรับประทานร่วมกันที่บ้านนี้เองช่วยกันคนละไม้คนละมือก็สนุกสนานดี หมอแดงก็ ชวนเพื่อนๆมาร่วมรับประทานอาหารด้วยก็มีพรรคพวกมาร่วมเสวนากันอีกส่วนหนึ่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศของอาหารเย็นที่เมืองบัฟฟาโลก่อนที่จะไปเที่ยวที่อื่นๆในวันต่อไป